สวัสดีครับพบกับช่องเรือโยงเจ้าพระยานะครับวันนี้ พบกับพี่เรือไม้นะครับ ซึ่ง กำลังเดินทางมาจากทางโซนป่าโมกและก็โผงเพงนะครับ วันนี้พี่รับหน้าที่ดึงโป๊ะทรายนะครับจำนวน4โป๊ะหนักๆปริมน้ำมาเลยนะครับวันนี้นะ กำลังจะฝ่าวังน้ำวนนะครับผมกระแสของวังน้ำวน ที่สองแม่น้ำได้มาบรรจบกันระหว่างแม่น้ำเจ้าพระยาทางด้านซ้ายมือ ของกล้องนะครับ กับขวามือนะครับคือแม่น้ำป่าสักนะครับ และตอนนี้ก็จะคือเข้าสู่ทางตรงแม่น้ำใหญ่คือแม่น้ำเจ้าพระยาใหญ่ อีกหนึ่งครั้งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ วันนี้นะครับและก็ได้มีเรือนำเที่ยวเรือทัศนศึกษานะครับ เรือล่องเรือ ครับ โอ้โหเป็นไงครับเรือเอียง ปริ่มน้ำเลยนะครับผม และเรือลำหลังนะครับก็ช่วยโต่งไว้อีกหนึ่งนะครับผม โหดูครับ กาบเรือนี่เสมอน้ำเลยนะครับปิ่มมาเลยนะฮะ โอเค ขออนุญาตเปิดแฟลชช่วยหน่อยหนึ่งครับไม่ไหวเพราะว่าแสงย้อนแล้วเพราะ นี่ครับ โอ้โหดูพละกำลังของพี่กันแล้วกัน ครับฟันฝ่าอุปสรรคนะครับคือวังน้ำวนนะครับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวดูพี่ยงหน้า ครับผม อยากจะให้ชมบรรยากาศนะครับแล้วก็เสียงกระหึ่มของเครื่องยนต์นะครับ แน่นอน นะครับ จะดูแล้วกันนะครับผม จำนวน4โป๊ะเต็มน้ำเลยนะครับ น่าจะเดินทางมาจากโซนโผงเพงนะครับ ครับผม อ้าวกลับแล้วนี่ พี่รามเทพศรีนะ ใช่ไหม ใช่ครับ เรือลำนี้ก็คือเรือยนต์เสน่ห์จันทิมานะครับกลับแล้วนะครับ ใช่ไหมใช่ดีครับ พี่จบภารกิจแล้วนะครับ โอเคครับ